เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่ออย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะอบรมการนวดทุยหนาครั้งที่สองนะคะโทรศัพท์มาสำรองที่นั่งด่วนนะคะเพราะว่าตอนนี้จำนวนที่นั่งก็เหลือน้อยลงแล้วทุกทีทุกทีนะคะโทรศัพท์มาค่ะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งนะคะศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่งค่ะเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยของแพทย์จีนเนี่ย ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์กินยาก็ได้ยาจีนนะคะฝังเข็มก็ได้นวดทุยหนาก็ได้อาจารย์บอกว่าสามอันนี้ได้หมดนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยเสริมตรงที่ว่าถูกหมอ นะคะถูกหมอถูกคนถูกหมอก็คือคุณจะเลือกไปศาสตร์ใดก็ว่ากันไปจะเป็นแผนปัจจุบันก็ได้แผนจีนก็ได้แผนไทยก็ได้อันนี้เอาเอาเอาให้มันถูกทางอันที่สองพอไปหาถูกทางแล้วคุณหมอที่ทำการรักษาจะมีความชำนาญในการรักษาแค่ไหนนะคะ สองข้อนี้ว่าเราเราเราน่าจะพอหาข้อมูลได้อาจารย์นะคะหาข้อมูลหาองค์ความรู้ได้แต่ถูกจังหวะนี่มันจังหวะมันยังไงอาจารย์เป็นปุ๊บไปเลยหรือหรือมันต้องยังไง
คือเป็นปุ๊บเนี่ยเขาส่งโรงพยาบาลก่อน
นั่นน่ะสิถูกต้องค่ะถูกต้อง
step แรกนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก่อนออกโรงพยาบาลเนี่ยถ้าโรงพยาบาลนั้นมีฝังเข็มเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนไข้ญาติคนไข้อยากจะฝังเข็มเนี่ย
ค่ะ
ช่วงจังหวะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่สุด
ค่ะ อ
นะถูกจังหวะถูกเวลาแต่ไม่ใช่ว่า
ื ม ขอให้เข้าสู่กระบวนการรักษาให้เร็วที่สุด
ใช่
อืม
แล้วไม่ใช่ว่าทิ้งไว้สามปีแล้วค่อยมาเจอว่าเออฉันจะรักษา
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
นะครับเวลาเวลานี่เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่เวลาช่วยชีวิตนะถ้าคุณส่ง
อ่าฮะ
คนไข้แบบเนี้ยไปได้เร็วที่สุดเนี่ยนะคุณหมอก็จะได้มีเวลาช่วยชีวิต
ค่ะ ถูกต้อง
ถ้าไปเจอการจราจรกรุงเทพติดขนาดนี้ไปไม่ทันมือหมอเนี่ย บางคนก็อาจจะแย่
งานเข้าเหมือนกันอาจารย์
อ่านะครับ
ค่ะในความเห็นของอาจารย์อาจารย์ยังมีความคิดว่าถ้ามีอาการปุ๊บเนี่ยควรจะส่งหมอแผนปัจจุบันก่อนไหม
ธรรมดามันไม่ต้อง
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะอาจารย์นะพูดถึงนะอืมใช่ไหมคะอืมค่ะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เออมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ในต่างประเทศในประเทศจีนเองในประเทศอเมริกาเองก็เป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
พอเป็นมาก็ต้องส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วหมอแผนปัจจุบันเป็นคนดูแล
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเขามีคลินิกแพทย์จีนขึ้นมาอยู่หลายที่เหมือนกันอย่างโรงพยาบาลวิภาวดีก็มีคลินิกแพทย์จีนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าสู่กระบวนการการรักษาของแผนปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะพอพออาการเริ่มดีขึ้นลองปรึกษาคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ดูว่าถ้าเราจะใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนเข้ามาเสริมเนี่ยจะได้ไหมถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะมากๆถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ถ้า
ถ้าหลังจากตรงนั้นไปแล้วล่ะมันมันมันยังไงฮะมันมันจะยังได้อยู่ไหม
คือการฟื้นฟูมันก็ชะมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆนะการตอบสนองก็แย่ลงเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศอเมริกาเองเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ว่าพอเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยช่วยช่วยเหลือชีวิตแล้วเนี่ยแล้วดูซิว่าถ้าเกิดเป็นเส้นเลือดมี
ค่ะ ค่ะ
มีบีดมีเลือดออกเนี่ยเลือดหยุดหรือยัง
ค่ะ ค่ะ
นะสัญญาณชีพปลอดภัยไหม
อือฮึ
ถ้าปลอดภัยเขาก็ลงเลย
ค่ะ
เพราะหมอเขาก็เรียนมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เสริมกันได้ในขณะ
ค่ะ
ขณะที่อยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
นั่นเป็นทางที่ดี
ถ้ามีอาการ อ่า มีอาการปุ๊บ รีบไปหาหมอแผนปัจจุบัน ถูกไหมคะอาจารย์ พอเข้าสู่กระบวนการรักษาของแผนปัจจุบันแล้ว อาการเริ่มดีขึ้น มาใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนเสริม ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มก็ดี กินยาก็ดี หรือนวดทุยหนาก็ดี ถ้าทำแบบนี้แล้วโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมันจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม
เอ่อต้องบอกอย่างนี้บางคนเนี่ยสมองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อมีการบาดเจ็บแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
เปอร์เซ็นต์ที่กลับมาอาจจะ
ม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันจะทิ้งร่องรอยนิดนึงเวลาเราเดิน
ค่ะ
เราอาจจะเดินไม่เหมือนเดิมบางคนเนี่ยเวลาเราเดินเราเดินแบบนี้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าคนที่หายแล้วเดินได้ด้วยตัวเองโดยไม่มีเครื่องมือช่วยเลยเนี่ยขาบางคนก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
ขาข้างที่เป็นนะมันมันก็ไม่สามารถไปอย่างนี้ได้มันต้องเหวี่ยงนิดนึง
อืม อ
ถึงจะไปื
ม
ตอนเหวี่ยงเนี่ยพร้อมกับแขนไปด้วย
อืม
ซีกนี้
ค่ะ
มันจะถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในวงการเราจะเห็นเลยว่าลักษณะเดินแบบนี้เป็นลักษณะที่เขาหลังจากเป็นอัมพาตมาแล้ว
อืม
พอจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเดินเข้าห้องน้ำเองก็เดินแบบเดิมไม่แทบไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อาจารย์บอกว่าวิถีมันต้องมี มันต้องมี เขาเรียกว่า ในเมื่อมันมีอาการแล้วเนี่ย ยังไงมันก็ต้องถือว่าร่างกายมีตำหนิแล้ว
ใช่
โอกาสจะให้ฟื้นกลับมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้
แต่ว่าบางคน
แล้วมันจะได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะอาจารย์
บางคนเนี่ยเป็นแบบว่าเส้นเลือดสมองเนี่ยเป็นแบบเกร็งขึ้นมา
อ่าฮะ
แล้วก็ขาดเลือดไปเลี้ยงบางส่วน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอ่อนแรงชั่วขณะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นถ้าเส้นเลือดสมองนั้นคลายโดยไม่แตกไม่ไม่ตีบไม่ตันแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม เดินได้แบบเหมือนเดิมเลย
อืม แสดงว่าอยู่ที่กลุ่มอาการของแต่ละคนด้วย
ใช่
แล้วถ้าอย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะว่าอาจารย์ว่าถ้า ถ้าเราไม่สามารถฟื้นกลับมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เต็มที่มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเข้าสู่การรักษาเร็วนะ
ก็ประมาณ แปดสิบ
โอ้ก็ถือว่า ก็ถือว่าโอเคนะคะอาจารย์
แปดสิบก็คือแปดสิบก็คือช่วยเหลือตัวเองได้หมด
ค่ะ
นะครับบางคนเนี่ยที่เคสที่ผมบอกว่าไปทะเลาะเพื่อเพื่อแย่งลูกเนี่ยต่อหน้าศาลแล้วล้มต่อหน้าศาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนนี้กลับมาขับรถได้เองเพราะว่าเผอิญเขาเป็นข้างซ้าย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และเกียร์ออโต้เนี่ยไม่ต้องใช้เท้าซ้าย
ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ถ้าเป็นข้างซ้ายอาจารย์บอกว่าจะรักษาง่ายกว่าเป็นด้านขวา
ใช่
อืม
นะครับ
ค่ะ
พอเขาเริ่มหายในวีลแชร์เขารีบบริจาคทิ้งไปเลย ลูกน้องที่บริษัทช่วยกันระดมเงินซื้อวีลแชร์มาให้
อืม ค่ะ
บ้านที่เขาอยู่ห้องน้ำต้องขยายใหญ่ประตูนะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้วีลแชร์เข้าได้
อืม
ตอนนั้นไม่ต้องใช้นะ
ค่ะ
ตอนที่ขับรถมาที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วลงมาเนี่ย
ค่ะ
คนรับเวรเปรย์ยังตกใจว่าเอ้าขับรถมาด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจอดแล้วให้คนขับรถไปให้เวรเปรย์ไปช่วยจอดในที่นั้นให้หน่อยก็คือพอข้างซ้ายเนี่ยก็ได้
อืม ค่ะ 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 และถ้าเกิดว่าในอีกกรณีของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งล่ะคะอาจารย์ โอเค ถ้าเข้าสู่กระบวนการการรักษาได้เร็ว ไม่ว่าจะเป็นแผนปัจจุบันก็ดีหรือแผนจีนก็ดีนะคะ ถ้าเข้าสู่ได้เร็วโอกาสรักษามันก็จะเร็วขึ้นถูกไหมคะอาจารย์ แต่ถ้าในอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะฟังรายการของเราเนี่ยวันนี้กำลังติดตามรับชมรายการอยู่ เราอาจจะเป็นมานานแล้วนะคะ จะกี่ปีขึ้นไปหรือว่ามันไม่ควรจะเกินเท่าไหร่กระบวนการการรักษาถึงจะสำลิดผล
คือเอาอย่างว่าไม่เกินสามเดือน
อ่า ไม่เกินสามเดือนยังรักษาได้โอเคอยู่ดีที่สุดนะคะอืม
ดีที่ ดีที่สุดนะ ถ้าเกินปีเนี่ยแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วก็คูณจำนวนปีไป
อืม ค่ะ
นะครับบางคนสามปีห้าปีก็คูณไป
อืม
นะบางคนสิบปีแล้วเนี่ยถ้ายังขยับไม่ได้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
โอกาสค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
โอกาสค่อนข้างจะยาก
ค่ะเออแล้วทำไมอ้อยเห็นในบางข้อมูลบางอันเนี่ยเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณก็อย่าชะล่าใจอย่าประมาทนะเพราะมันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาเป็นอีกอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอาจารย์
ถูก ถูกครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะอาจารย์
คือเส้นเลือดในสมองเราเนี่ยมันชราภาพลงแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเรามักจะเปรียบเทียบให้คนไข้ฟังว่ามันเหมือนกับแผ่นดินไหว
อือฮึ
คุณคิดว่ามันไหวครั้งหนึ่งในที่นี้แล้วเนี่ยมันจะ
ค่ะ
พอแล้ว
มันต้องมี after shock บ้างอะ <laughs> มัน
ในชาตินี้มัน ยัง นอกจาก after shock ที่ว่าเนี่ยมันยังมีมีครั้งต่อไป
มันต้องมีบ้างอะ อ่ะถูก
ครั้งต่อไปแล้วคุณจะรู้ว่ามันมาเมื่อไหร่ที่เราเคยเจอบางคนเจอสี่ครั้งอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
ก็มีบางคนเจอสองข้างเลยก็มี
อืม ค่ะ
สิ่งที่เหลือรอดออกมาที่ไม่เป็นอัมพาตคือลูกตา
อืม
ตานี่กับ ตานี่มองได้
ค่ะ
ลิ้นนี่ยังแทบขยับไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สองข้างเลยนะ
ค่ะ
สองข้าง
จริงไหมคะที่เขาบอกว่าอาการอัมพฤกษ์เป็นเป็นอาการเริ่มต้นของคำว่าอัมพาต จำเป็นไหมคะ
ก็ยังไม่ใช่ก็ยังไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะอืม
ไม่ใช่ คือถ้าเป็นเบาเป็นอัมพฤกษ์เป็นหนักเป็นอัมพาต
อ๋อ
หรือว่าจากอัมพาตแล้วก็ถอยมาเป็นอัมพฤกษ์
ก็ได้
นะคือจากอัมพาตที่ใช้การไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
นะแล้วกลับมาเป็นใช้การไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะอันนั้นก็คืออัมพฤกษ์แหละ
ค่ะ ค่ะในกรณีของอาจารย์อาจารย์บอกว่าการรักษาเนี่ยถ้าไม่เกินสามเดือนโอกาสที่จะฟื้นกลับมาประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีสูงมากๆเลยแต่ถ้าเกินจากนั้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การรักษามันได้ผล น้อยลงน้อยลงน้อยลงถูกไหมคะ
ผมเคยรักษาคนหนึ่ง
ค่ะ
ห้าปีนะเขาเป็นมาห้าปี
แล้วเป็นยังไงคะอาจารย์แล้วอาการ
เป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบหก
อืม
นะครับ เขาตอนแรกต้องให้คนส่งมาฝังเข็ม
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หลังจากรักษาไประยะหนึ่ง
ค่ะ
เพราะนานพอสมควร
ค่ะ
เขาสามารถนั่งรถกระป๋อเราเรียกรถกระป๋อนะรถ
อืม ค่ะ
รถเล็กๆที่วิ่งตามตามบ้านหมู่บ้าน
อ่าฮะอ่าฮะ ตามตอกซอกซอยอะนะคะค่ะ
นะนะ ลงรถแล้วก็เดินข้ามถนนหกเลน
อืม
เดินก็กระดกกัน
ทั้งนั้นที่เป็นมาห้าปีแล้วนะ
เป็นมาห้าปีแล้วคือมันสามารถที่จะฟื้นกำลังเข้าได้ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วเวลาเข้าสู่กระบวนการการรักษานี่ยังไงคะอาจารย์ต้องใช้ทั้งยาทั้งเข็มไหมหรือว่าใช้แต่เข็มอย่างเดียวหรือควรใช้แต่ยาอย่างเดียวเป็นแบบไหนคะอาจารย์เวลารักษา
แล้วส่วนใหญ่เราก็ดูดูคนไข้เป็นหลักนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
มาด้วยอาการอะไรนะครับ
อืม
ใหญ่เราก็ใช้เข็มเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับใช้เข็มเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
นอกจากคนไข้บางคน ไปในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลแพทย์จีนที่มียาด้วยเนี่ยก็อยากจะกินยาด้วยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับ
สมมุติว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่นะคะเราขอตีขอบที่ประมาณสามปีก็แล้วกันนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้น เอาฟังรายการอยู่ติดตามรับชมรายการอยู่แล้วมีอาการอย่างที่อาจารย์บอกเลยก็คือซีกใดซีกหนึ่งยังมีปัญหาอยู่นะคะ อาจจะอาจจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งหรือว่าปัญหาก็ยังยังยังเหมือนเดิมอยู่ จะเข้าสู่กระบวนการรักษาก็จะมีคำถามตามมาว่าต้องไปหาหมอทุกวันไหมต้องรักษาบ่อยแค่ไหนนานแค่ไหนค่าใช้จ่ายอะไรเป็นยังไงอาจารย์จะแนะนำยังไงดีคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าฝังเข็มเนี่ยในประเทศจีนเองเนี่ยเป็นโรคเรื้อรังแบบนี้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฝังวันเว้นวัน
วันเว้นวันเลยเหรอคะ
อาทิตย์ละสามวัน
อ๋อ
แต่ในเมืองไทยที่เราถ้าที่เราเจอเนี่ยขอแค่อาทิตย์ละสองวันเนี่ย คนไข้บางทีก็ยัง
อาทิตย์ละสองวัน
ยังหาเวลาให้ลำบาก
ลำบากใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับหาเวลาให้ลำบาก
ค่ะ
ถ้าจะบางบางโรคนี่ถ้าฝังเข็มต้องฝังทุกวัน นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าอยู่โรงพยาบาลฝังเข็มในประเทศจีนเองอ่ะฝังวันละสองครั้ง
ถ้าถ้าในประเทศจีนนะอืม
เช้าครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นโรงพยาบาลฝังเข็มโดยเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ฝังเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
วันละสองครั้ง
ค่ะ
นั่นนั่นคือแล้วแต่เคสแล้วแต่สถานที่ <laughs> แล้วแต่อาการ
และอย่างกรณีโอเคทุกวันก็ไม่ได้วันเว้นวันก็ไม่ได้นะคะอาทิตย์ละสองวันก็ไม่ได้อาทิตย์ละวันนี่ยังพอไหวไหมอาจารย์
คือถ้าเขาเขาไม่หมายว่าที่มันจะช้าไปหน่อยก็อาทิตย์ละวัน
อืม ก็พอได้อยู่
แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีคนปลีกเวลามาช่วยอีกสักวันหนึ่งก็
นะคะ ค่ะจะดีกว่านะคือพูดง่ายๆว่ายิ่งรักษาจำนวนครั้งมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้การเดินไปสู่ความสำเร็จในการรักษามันก็จะเห็นผลเร็วขึ้นเท่านั้น
น่าจะดี นะครับ มันก็คล้ายกับกินยาแหละครับคุณกินอาทิตย์ละครั้ง
อืม อืม
นะยาบางตัวก็ให้กินทุกวันด้วยซ้ำไป
นี่ว่ากำลังจะถามอาจารย์ว่าอย่างกรณีของท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยอาจารย์นะคะเดือนหนึ่งอาจจะลงมาหามาหาลูกหลานอาจจะแวะมาฝังเข็มเพราะว่าในในพื้นที่ในจังหวัดของเขาเนี่ยไม่มีหมอฝังเข็มนะคะก็จะมากรุงเทพบ้างอะไรบ้างเดือนละครั้งสมมุตินะคะมาหาคุณหมอทีโอเคคุณหมออาจจะฝังเข็มเดือนละครั้งสมมุตินะคะแล้วคุณป้าบอกหมอจ๋าจัดยามาให้ฉันหนึ่งเดือนเอาไปทานต่างจังหวัดได้ไหมอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็ได้นะ
อืมคือคือไม่ถ้าถ้าเกิดไม่ฝังเข็มเลยอ่ะให้หมอจัดยาเลยเนี่ยได้ไหม
ส่วนใหญ่ก็ ได้ ได้ ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอืม
ได้เหมือนกันมีบางคนนี่บอกว่าญาติอยู่อเมริกา
อืม
อยากจะได้ยาไม่คือส่งเข็มไปฝังไม่ได้แน่นอน
อ่ะถูกต้องค่ะ
ก็ส่งยาไปเป็นเดือนก็มีแต่ว่าอาจจะต้องผ่านการตรวจของศุลกากรก็
ค่ะ ถูก ถูกต้องค่ะและที่สำคัญเนี่ยคนจะต้องมาให้คุณหมอท่านตรวจก่อนว่าตอนนี้อาการของคุณนั้นเป็นแบบไหนถูกไหมคะอาจารย์
ถ้าเป็นไปได้นะครั้งครั้งสองครั้งแรกต้องให้คุณหมอได้จับชีพจรแบบแพทย์จีนหน่อย
อืม ถูกไหมคะ ใช่ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอาจารย์ที่กลัวก็คือว่าเดี๋ยวจบรายการไปแล้วหลายท่านจะโทรศัพท์มาแล้วบอกคุณหมอคะจัดยามาให้ฉันหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยไม่ถูกไม่ได้
นะครับ ไม่ได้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 
ยังไงคุณต้องมาเจอหมอก่อนให้หมอท่านให้หมอแต่ละท่านวินิจฉัยก่อนนะจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ตามจังหวัดใหญ่ๆก็จะมีแพทย์จีนอยู่เยอะนะคะอาจารย์อย่างวันนั้นประชุมแพทย์แผนจีนเนี่ยก็มาจากกัน
ทั่วประเทศ
เกือบทุกจังหวัดเลย
เกือบทุกจังหวัด
นะคะเพราะฉะนั้นลองดูในจังหวัดในพื้นที่ของคุณนะคะว่ามีแพทย์จีนนะคะ ที่มีความชำนาญเนี่ยลองไปปรึกษาท่านดูนะคะหรือว่า จะจะ ช่วงไหนที่มาในกรุงเทพนะคะก็สามารถที่จะมาเจอได้
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของ ประชาชนไทยก็ได้ว่า
ค่ะ
ในอนาคตข้างหน้าเราจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่จบ ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า
อืม ค่ะ
ต้องเป็นร้อยสองร้อยคน
อ่าฮะ
แพทย์จีนแต่ละรุ่นที่ไล่จบกันมา
ค่ะอาจารย์
แล้วมันจะขยายไปทั่วทั่วประเทศได้ถ้า ถ้า คนพอใจที่จะไปอยู่ต่างจังหวัด
อ่าใช่ใช่
นะถ้าไม่กระจุกตัวอยู่ที่กรุงเทพซะก่อนนะครับมันก็จะมีโอกาสที่จะกระจายกระจายไปนะครับถ้าที่ผมรู้มาก็ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นครราชสีมาก็มีมหาลัยแพทย์จีนเกิดขึ้นแล้ว
อืม ค่ะ
อนาคตข้างหน้าก็จะมี ทางเลือกให้ มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ที่จบแพทย์จีนมา
ค่ะอืม
ไปฝังเข็มหรือว่าจะยาจีนก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะ
นะอนาคตข้างหน้าไม่ไม่ใช่มีอยู่แค่กระจุกเดียว
ค่ะ อืม อืม
นะครับอนาคตขยายไปอีกแน่นอน
ค่ะ ค่ะอย่างนั้นให้อาจารย์ย้ำนิดนึงก่อนว่าเมื่อกี้เดี๋ยวบางท่านอาจจะอาจจะขอคำยืนยันกับอาจารย์อีกสักนิดนึงตรงที่ว่าการรักษาอาการแบบนี้เนี่ยจะใช้เข็มอย่างเดียวก็ได้ จะใช้ทั้งเข็มทั้งยาก็ได้หรือจะใช้แต่ยาอย่างเดียวก็ได้
ครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้กระบวนการการรักษาแบบไหนต้องผ่านการวินิจฉัยของแพทย์ก่อน
ครับ
ถูกไหมคะถึงจะถึงจะดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณด้วย
ครับ ครับ
นะคะอาจารย์มีอะไรจะเสริมในกรณีของโรคหลอดเลือดสมองอีกไหมคะอาจารย์ในประเด็นที่เราอาจจะยังไม่ได้คุยกัน
คือโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคที่มากับความ ทันสมัยของ ของวิวัฒนาการต่างๆก็ได้เพราะว่าคนเราเนี่ยออกกำลังกายน้อยลง
ค่ะ อืม
กินอาหารได้ ค่อนข้างที่จะ อาจจะมากเกินไป
อืม
นะครับ
ค่ะ
มากเกินไปในแง่ของการดูดซับเอาสิ่งที่มันก่อโรค
ค่ะ
เยอะเกินไป
ค่ะ
นะแล้วก็ความเครียด
ค่ะ อืม
นะครับความเครียดจากการงานความเครียดจากความเป็นอยู่
ค่ะ
นะครับสินค้าราคาแพง
ค่ะ
นะครับงานการอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อือฮึ
ต้อง ต้องพยายามดูแลสภาพจิตของตัวเองให้ดี
อ่าใช่ใช่
นะอันแรกเลยเพราะว่าก่อนที่มันจะเป็นในนี้สภาพจิตเนี่ยหลายคนย่ำแย่
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นะครับบางคนกินยาอยู่แล้วก็คิดว่ากินยาลดความดันนะนะ
อือฮึ
ก็คิดว่าไม่เป็นไรก็หยุดมันบ้างก็ดี
อืม
แล้วก็ หยุดแล้วก็ไปไปหาหมอ
อือฮึ
แล้วไม่ไม่ไปวัดความดัน ไปกินเหล้าอีก
อือฮึ
อ่าไปไปอยู่ดึกอีกอย่างเงี้ย
ไปเสี่ยงกับชีวิตอีกอืมนะคะ
ใช่เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
เป็นเพชฌฆาตเงียบเหมือนกัน
ค่ะ
เวลามามันก็มาปุบปับอย่างที่บอกตอนต้นรายการว่ามันเหมือนลม
ค่ะ อ่าฮะ
มันมากระทำคุณจะรู้ว่าลมพายุมันจะซัดเข้ามานะ
อืมค่ะ
ในมาหาคุณในช่วงเวลาไหน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นอย่า
ใช่ค่ะ
อย่าประมาทในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม และถ้าเกิดว่าในกรณีของอาจจะมี ญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ฟังรายการอยู่นะคะแล้วเรามีญาติที่มีอาการแบบนี้อยู่นะคะหรือว่าคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการแล้วมีปัญหาอยู่ตอนนี้ อาจจะไม่สะดวกที่จะกินยาจะด้วยเหตุผลประการใดก็ตามเช่นอยู่ต่างจังหวัดจะมากรุงเทพก็ลำบากจะหายาก็ลำบากฝังเข็มก็อาจจะไม่สะดวกนวดทุยนานี่อาจจะไม่สะดวกทั้งสามข้อเลยอาจารย์มีวิธีหรือว่ามีคำแนะนำให้ให้เขาดูแลตัวเองในขณะนี้ได้ไหมถ้าในกลุ่มของกลุ่มของคนที่เป็นอยู่แล้ว มันมีวิธีฟื้นแบบตัวเองได้ไหมอาจารย์
กายภาพบำบัดด้วยตัวเอง
ทำยังไงคะ
ก็ดูซิว่าถ้าแขนเราใช้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หาลอกมานะลอกที่เป็นเหล็กนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำเอาห่วงที่เด็กเขาเล่นที่เป็นห่วงยางนะแล้วก็เชือกมาแล้วก็คล้องไว้เอามือที่ดีเนี่ยดึงข้างที่ไม่ดี
อือฮึ อ๋อ
นะ
อ๋อ เออๆๆ
มันก็จะเหมือนกับว่ามันจะฝืนขึ้นไป
ใช่ๆ
นะครับขาก็เหมือนกันไปไปห้อยไว้ให้ลอกข้างมือดีชัก นะการฟื้นฟูเมื่อหนึ่งอย่างน้อยสุดไม่ให้กล้ามเนื้อรีบไปเพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อรีบไปแล้วเนี่ยโอกาสจะฟื้นฟูเนี่ยค่อนข้างจะยาก
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม
แม้แต่จะยืน
อืม
ใช้ walker
ค่ะ
ถ้าคนที่ เอ่อเป็นแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นแล้วเนี่ยนะแล้วก็มีโอกาสเดินได้เนี่ยก็ขอให้
ค่ะ
ขยันเดินโดยมีผู้ติดตามเพื่อไม่ให้ล้มนะครับ
อืม ค่ะ อาจารย์กำลังจะบอกว่าคุณเป็นอวัยวะใดก็ตามอย่าปล่อยให้อวัยวะนั้นอยู่นิ่ง
ใช่
หรือว่าเป็นแขนก็ไม่ใช่ว่านิ่งอยู่เงี้ยแล้วก็บริหารแต่ฝั่งข้างที่ไม่เป็นเนี่ยมันมันมันไม่ใช่
อันนี้ข้างนี้ข้างนี้ก็ต้องขยับ
ถูกไหมคะข้างที่เป็นก็ต้องขยับด้วยเหมือนกัน
คือใช้ใช้ใช้การเสริมด้วยข้างอีกข้างหนึ่ง
อ
นะครับพยายามทำด้วยตัวเอง
ืมค่ะ ค่ะ
อย่าขี้เกียจเพราะบางคนก็บอกว่ามันไม่เป็นอัมพาตแล้วมันลุกไม่ได้แล้วก็ฉันก็นอนอย่างเดียว
เออ เออ
มันก็ได้ไม่ได้ต้องต้องลุกขึ้นมาบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝืนนะ
อืม
มนุษย์มันต้องฝืนถ้ากล้ามเนื้อคุณไม่ฝืนมันจะฝ่อลีบไปนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ่าต้องระวัง
และยิ่งถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อฝ่อลีบเนี่ยโอกาสรักษาก็ยิ่งห่างไกลไปอีก
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ
ถ้ากล้ามเนื้อแขนลีบไปเนี่ยหัวไหล่หลุดเนี่ย
ค่ะ
โอ้ท่านี้ยุ่งเลย
อืม
การฟื้นฟูนี้ยิ่งแย่ใหญ่
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นมากเนี่ยมันก็จะมีถ้านอนนานๆก็จะมีปัญหาเรื่องแผลกดทับอีก
แพ้ก็แทบอีก
ซึ่งถ้าเกิดว่าแผลกดทับอาจารย์เราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ม็อกซ่า
ใช่
ไปรักษาอาการของแผลกดทับนะคุณก็อาจจะใช้วิธีแบบนั้นก็ได้ในกรณีของญาติผู้ป่วยนะคะที่ต้องอยู่เฝ้าไข้ผู้ป่วยนะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของแผลกดทับนะคะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลคือเรื่องราวบางส่วนนะคะที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนจีนไปดูแลไปรักษาอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ อย่างที่อาจารย์ท่านบอกค่ะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราป้องกันมันน่าจะดีกว่าการแก้ไข เพราะว่าถ้าแก้ไขแล้วเนี่ย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา
ครับ
แล้วเสียสุขภาพกายและใจแล้วก็จิตก็ไม่ค่อยดีด้วยนะคะเผลอๆคนใกล้ตัวก็พลอยจะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นป้องกันได้น่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะให้อาจารย์นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะหรือว่าอยากจะโทรศัพท์มาขอคำแนะนำกับคุณหมอปิงก็ดีนะคะหรือว่าอาจารย์วิวัฒน์ก็ดีเนี่ยสามารถที่จะฝากคำถามกับทีมงานเราได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะยังไงก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือเบอร์นี้เป็นหมายเลขที่นอกจากคุณจะโทรศัพท์มาเพื่อติชมรายการแล้วนะคะหรือว่าแนะนำรายการแล้วก็ยังเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้ในการเปิดรับสมัครสมาชิกนะคะของรายการของเราตอนนี้มี สามสี่ร้อย ท่านเข้าไปแล้วนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ และก็เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณสามารถโทรศัพท์มาเพื่อสำรองที่นั่งในการอบรม แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมของทางรายการ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ อาจารย์วิวัฒน์จงหมายลักษณ์อ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์ลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับรายการคลินิกไทยจีนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ